สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราก็มีวิธีดูแลบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่กดนะคะ ต้องกดด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ได้มาเดินสำรวจต้นบอนสีตามปกติเลยนะคะ มาดูแลน้องบอนสีเนาะ เราก็ได้เจอกับบอนสีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือบอนสีกวนอิมนะคะ บอนสีกวนอิมเราจะเห็นว่าใบเขาเป็นบอนใบสีขาวอย่างนี้นะคะ ขอบเขียว ก็จะมีความพลิ้วไหวใบเรียวยาวนะคะ เหมือนกับผู้หญิงเนาะ พลิ้วไหวสวยงามนะคะ แต่ปัญหาที่เราเจอเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูสิคะ ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรมั่งคะ ก็จะเห็นนี่นะคะ ใช่แล้วค่ะ หน้าดินเขาแห้งมากเลยนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีใบไม้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ต้นเขาหันหาแสงแล้ว เพราะว่าเราปลูกเอียงนะคะ วิธีการแก้ปัญหาหน้าดินแห้งเนี่ย จะทำยังไงเดี๋ยว ฟาร์มคุณแม่เปล่งมีวิธีบอกค่ะ นั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องนำต้นบอนสีนี้นะคะ มาเปลี่ยนกระถางก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางต้นกวนอิมนะคะ เราก็นำถ่านหรือว่ากาบมะพร้าวที่รองก้นกระถางออกนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ แต่ดินเขาแข็งมากๆเลยค่ะ แล้วก็แห้งมากนะคะ ไม่ค่อยมีสารอาหารเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มสารอาหารให้กับเขานะคะ เนี่ยก็เอาดินออกค่ะ แต่ว่าแข็งไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำช่วยค่ะ นำน้ำนะคะ มาฉีดล้างรากนะคะ ให้ดินออกให้หมดเลยค่ะ จากการสำรวจรากนะคะ ก็พบว่ารากเขาเดินดีมากค่ะ ไม่มีรากเน่าเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะทำการปลูกลงในกระถางเหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้ถ่านรองก้นกระถางนะคะ หรือจะใช้กาบมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตักดินใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราใช้นะคะ ใช้ดินร่วนนะคะ ผสมกับใบกะปูหมักค่ะ แล้วก็มูลไส้เดือนนะคะ สามารถดูสูตรดินได้ในคลิปก่อนๆของเราได้เลยค่ะ ใส่ดินไปครึ่งกระถางนะคะ แล้วก็วางต้นกวนอิมลงไปค่ะ นี่ก็จับต้นเขาให้ตั้งตรงนะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการรดน้ำค่ะ การรดน้ำของเรานะคะ ก็จะทำการจุ่มลงไปเลยค่ะ เราวางน้ำใส่ตรงกกแบบนี้นะคะ
ให้ชุ่ม
นี่ค่ะ ส่วนการแก้ปัญหาด้านดินแห้งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีแก้ปัญหาหน้าดินแห้งนะคะ เราจะนำขุยมะพร้าวสับเนี่ยมาโปะบนหน้าดินค่ะ คลุมหน้าดินให้ทั่วเลยนะคะ ส่วนขุยมะพร้าวสับเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราต้องนำไปแช่น้ำก่อนค่ะ เพื่อให้สารแทนนินออกจนหมดนะคะ แช่น้ำจนกว่าน้ำจะเป็นสีใสนะคะ เมื่อนำขุยมะพร้าวสับมาคลุมหน้าดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รดน้ำค่ะ ขุยมะพร้าวสับนะคะ ก็จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้นะคะ แล้วก็ เมื่อแห้งเนี่ยก็จะ แห้งแค่ขุยมะพร้าวสับค่ะ แต่หน้าดินเราก็จะไม่แห้งค่ะ เพราะว่าขุยมะพร้าวสับนี้ได้แห้งแทนไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวิธีแก้ไขปัญหาหน้าดินแห้งของเรานะคะ ทำกันตามกันไม่ยากเลยค่ะทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยกับการดูแลบอนสีนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย